พร้อม พร้อมยัง ยกมือ พร้อมยังหลัง
อยากลืมเรื่องราวที่ปวดร้าวใจ ปัดเป่าทิ้งไป บนทางไฮเวย์ มาเถิดพี่น้องเพื่อนพ้องฮาเล ถึงรถจะเท ไม่เทพไม่ใช่เรื่องสำคัญ ใช่
มีฝันมีหวังมีหนทางเสมอ รวมพลเพื่อนเกลอถึงไหนถึงกัน มีแค่วันนี้เราไม่ต้องแค่วันนั้น ถึงนรก สวรรค์ยังมีเกลอมีกันจะสนมันทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเทพช่าง TV นะครับEP พิเศษนะครับ วันนี้เรามาที่ไหนพี่จิ๊บ
บ้านคนพิการบางปะกงครับ
เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เรามาทำบุญในนาม คณะชมรมศิษย์เก่ากรุงเทพช่างกลเป็น
ครับ
biker
ครับ
2020 แต่จัดเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับ แล้วก็เลยรวมกันมาทำบุญที่นี่ วันนี้ก็มีรถมาประมาณ 30 คัน นะครับ
ก็วันนี้เป็น เรียกว่าทริปแรกแล้วกันของกิจกรรมของชมรมเพราะว่า
ใช่ใช่
แผนที่กิจกรรมชมรมในปีนี้มัน
มันเลื่อนไปหลายโครงการอยู่
เลื่อนไปเพราะว่าภาวะโควิดแหละมันเลื่อนไป กี่งาน2 งานทั้งเรื่องงานฟุตบอลงานจัดเลี้ยงประจำปีเนี่ยก็เลื่อนก็เลยเอาทริปนี้เป็นทริปเสริมนะครับเป็น
สองงาน ใช่ใช่ ครับ
กิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับเพื่
ใช่ใช่
อคนพิการบ้านบางปะกงนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
ก็ รายได้จากการจำหน่ายเสื้อเนี่ยเราอยู่ที่ 44,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราสรุปอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยว ติดตามภาพกิจกรรมของเรานะครับใน
อ่า
EP นี้นะครับ
ครับ
สตางค์เติมน้ำมันน้ำเมา
เอาเสพซะเลย จอกนี้แด่เพื่อนและมิตรภาพ ที่ซาบซึ้งมานานแต่ไม่เคยอธิบาย ไม่เสียชาติเกิดแล้วและมิตรสหายที่มีเพื่อนดีๆอย่างนาย ที่มีเหล้าแรงๆยอมใจ ฝันร้ายย่อมกลายเป็นดี ช้างป่าอยู่ป่าฮาเล่อยู่ถนน อยากดีมีจนก็แค่คนขับสองล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ เพื่อชีวิต ติดล้อขอแค่เศษสตางค์เติมน้ำมันน้ำเมา เอาสองล้อพอเพียงแค่นี้ก็เพียงพอ สองล้อพอเพียงชีวิตที่เพียงพอ อยากลืมเรื่องราวที่ปวดร้าวใจ ปัดเป่าทิ้งไป บนทางหาย
นี่ก็คือสมาชิกนะครับแกนนำที่นำขบวนของเรานะครับ เดี๋ยวมาสอบถามความรู้สึกก่อนดีกว่านะพี่ๆว่ารู้สึกไงครับกับทริปนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับผมอัพรุ่น28นะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ทางชมรมนะครับ โดยพิเศษ นะครับ ให้เกียรติมาร่วมงานตรงนี้มาในส่วนของการขบวนจัดขบวนนะครับ ก็ที่เนี่ยผมมาบ่อย แต่ทริปนี้ผมว่าเป็นอีกทริปหนึ่งที่ผมประทับใจนะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้มากับพี่น้องกรุงเทพช่างกล ส่วนมากจะมากับสายอื่น
เป็นครั้งแรกเพราะว่าทางพี่อัพนี่เขาสายบุญอยู่แล้วนะครับ
ครั้งแรก ที่ได้มากับทางกรุงเทพช่างกลเพราะว่ากับทางกรุงเทพช่างกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานชมรมหรืองานรุ่นงานอะไรเงี้ยผมก็จะ
ครับ ครับ
ไปร่วมอยู่ตลอดนะก็ดีใจที่ได้มา แล้วก็รู้สึกดีๆครับที่ได้มีโอกาสขี่รถกับพี่น้องเรานะครับขอบคุณครับ
ครับ
รู้สึกดีครับ อย่างน้อยก็ครั้งแรกที่เราได้มีงานแบบนี้ ผมก็อยากให้ปีต่อๆไป
อยากให้มีอีก
อยากให้มีอีกแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับรุ่นน้องๆ อย่างน้อยเราก็รวบรวมเงินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาทำบุญร่วมกันเนาะแล้วก็ได้บุญ โอเคผมเฮฟวี่รุ่น18ครับ อยากให้ทุกคนรักกันนะเหมือนเดิม
สวัสดีครับผมเต่า19นะครับก็
ขับรถอะไรพี่อาพี่วันนี้
วันนี้ก็เอาเป็นฮาร์เลย์มา
ฮาร์เลย์มา
ฮาร์เลย์มา
เอาทริปแรกเลยไหมครับวันนี้
เรียกว่า เราเป็นคนนำขบวน
ผมก็เป็นคนนำขบวนวันนี้นำขบวนเร็วไปหน่อย <laughs> ก็ประทับใจมากครับที่มานำขบวนน้องๆมานะแล้วก็นำขบวนพี่มาด้วยวันนี้ก็เป็นที่ประทับใจมากที่เป็นครั้งแรกนะครับที่ ออกทริปกับ
เทพช่าง
กรุงเทพช่างกลเป็นพี่ๆน้องๆกันนะครับทุกคนก็ happy กันดีมากันด้วยความสนุกสนานแล้วก็มาได้ทริปทำบุญเลี้ยง คนพิการที่บ้านพักบางปะกงที่แสมขาวนะครับทริปนี้ก็แม่งานก็เป็นน้องจิ๊บนะครับแล้วก็ประธานเสกก็ สนับสนุนก็โอเคผ่านไปได้ดีทริปของเรานี่ก็มี รถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดนะครับ
30
ขับอยู่ที่ประมาณ30คันนะครับแล้วก็มีรถ เป็นรถฉุกเฉิน1คันนะครับมาร่วมแล้วก็มีรถกระบะเป็นของ น้องไม้นะครับน้องไม้นะครับมาเป็นกองสนับสนุนเผื่อรถเสียรถอะไรนะครับโอ
ก็แบกมาคันหนึ่งวันนี้
ครับแบกมาคันหนึ่ง <laughs> เก็บมาคันหนึ่งโอ
ได้ใช้เลย
ได้ประโยชน์เลย
เค
ดีครับ ผมบัตร24ของเตยครับ ก็ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางชมรมกับจิ๊บ26ได้ร่วมกันจัดขึ้นมา ก็ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรม ดีๆแบบนี้ รวมพี่น้องกรุงเทพช่างกล ไม่ว่าจะเป็นคณะไหนสายไหนก็มาร่วมกันทำบุญได้ การขับขี่ก็มีความสุขสนุกสนาน
ระหว่างทางเมื่อกี้ก็ดีนะ
ระหว่างทางก็ขับมาพี่ๆขับกันน้องขับกันทักทายกัน
เป็นระเบียบดี
เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
วันนี้พี่บัตรเอารถอะไรมาครับ
อ๋อวันนี้ขับฮาร์เลย์เดวิสันมาครับ
ออกเพื่อ
เป็น Road King
รถคิง
ขับมาเพื่อซื้อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับผม
งานนี้เลย งานนี้เลยออกมาเพื่องานนี้เลย
ครับผม
สุดยอดสุดยอด
แล้ว
ครับ
สุดยอด
นำขบวนด้วยเมื่อกี้
ตาม
ในทีมนำ
นาอยู่ในทีมนำตามพี่เต่ามาครับ
ตามพี่เต่า
ครับผมขอบคุณทางชมรมศิษย์เก่ากรุงเทพช่างกล ขอบคุณน้องจิ๊บที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขอบคุณครับ
อันนี้ก็อีกท่านหนึ่งครับรองประธานชมรมเป็นหน่วยสนับสนุนเหมือนกันขับรถกระบะมานะครับวันนี้ได้ใช้งานไหมพี่
ได้พอดีน้องคนหนึ่งมันหลุดทางไปถึงนู่นเลยชลบุรีเลยบ้านเก่าเลยเกือบถึงศรีปทุมม.ศรีปทุมอ่ะก็เลย
เกือบสี
ได้เอาน้องมันใส่รถมานะครับตอนนี้ต้องขอบคุณจิ๊บ
แบกขึ้นมา
นะครับจิ๊บโทรบอกเมื่อวานว่าเอ้ยพี่มาไหมผมตอนแรกผมว่าจะมารอที่นี่แต่ว่าจิ๊บบอกเผื่ออุบัติเหตุนี่ต้องขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็
ถือว่าได้ใช้ประโยชน์
ผม ยินดีมากเลยนะที่ได้ร่วมทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณจิ๊บอีกครั้งหนึ่ง
ประธานเสกด้วยเขาก็สนับสนุน
ประธานเสกมากๆเลยนะครับพี่แฮพี่
พี่ครับ
เฮฟพี่เต่า
ครับ
พี่อัพนะครับ
พี่บัตร
ที่
น้องบัตร
น้องบัตร ที่ได้แบบมาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับหวังว่า
โอกาสหน้า
จะมีโอกาสแบบนี้อีกนะครับรอบนี้50คันรอบหน้าขอให้ถึง100 200 300นะครับครั้งที่1ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ ราบรื่นดีครับขอบคุณมากครับผม
นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับพี่เจนะครับเป็น อาสามาช่วยนำขบวนของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ
นะครับเป็นไงบ้างครับทีนี้
ครับก็รู้สึกดีครับเพราะว่า ขับกันได้แบบว่า ไม่ออกนอกเส้นทางไม่อะไร คือว่าควบคุมการดูแลเนี่ยดูแลดี
ก็อยู่ในกฎระเบียบที่ตกลงกันไว้นะครับก็เราก็ได้มืออาชีพเข้ามานะครับช่วยสนับสนุนนะครับเพื่อให้
ใช่
ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ
คือพี่เจอยู่ในทีม marshal ของพวกผม
ครับ
อยู่ในสังกัดปอแท็กทีม ในนามปอแท็กทีมนะครับก็
แนะนำทีมหน่อย
ก็คือพอดีหลังจากที่ได้คุย กับพี่เสกไปว่า มาช่วยตรงนี้หน่อยผมก็เลย ไปตามทีมผมมาพอดีพี่เจจะขี่รถอยู่กับผมมาเป็น10 ปีแล้วล่ะอยู่ด้วยกันมาก็เป็นทีม marshal เป็นทีมการ์ดก็เลยได้พี่เจว่างไหมมาช่วยผมหน่อยพี่เจเอามาดิไป ไม่ปฏิเสธเลยคำแรกคือไปดินั่นแหละ
สายบุญ
ใช่พอรู้ว่าเป็นงานนี้ก็ มาเลยไม่ซีเรียสก็เลยรีบมา ครับขอบคุณพี่เจด้วยครับ
พี่เจ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มรถ2จังหวะนะครับเก่งเขาเรียกกลุ่มอะไรกลุ่ม ยุค90นะ
ยุค90
ยุค90นะครับ
2 ปีครับ
2 ปีครับเป็นไงครับวันนี้
ก็สนุกดีครับ แต่บอกว่าอะไรนะใกล้ไปใช่ไหมหลง
ใกล้ไป
บางคนก็หลงบ้างก็มี <laughs> วิ่งหลงอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกไหมครับช่วงนี้ที่ขับมา
ไม่นะ เช้า
เสียวๆนิดนึงนะครับก็ขับเราก็ขับด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วนะปฏิบัติตามกฎตามระเบียบนี่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับพี่ออสนะครับก็เอารถร่วมกตัญญูมาสนับสนุนเราเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรนะฮะก็มา support กันพี่ออสรุ่น25ครับเดี๋ยวพี่ออสแนะนำหน่อยแล้วก็กล่าวความรู้สึกนิดนึง
ครับผม ออสรุ่น25นะครับก็ วันนี้ก็ดีใจนะครับมาสนับสนุน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับมาร่วมทำบุญก็มา support นะครับมา support ขับปิดท้ายขบวนให้ เพื่อความปลอดภัยของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับก็ดีใจครับขอบคุณมากครับงานหน้ามีอะไรให้รับใช้ก็ได้ครับได้ครับ
ครับงานสายบุญครับสายบุญ
มาด้วยใจครับมาด้วยใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ออสมากครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับอันนี้เป็นทีมของรุ่น28นะครับเป็นไงพี่วันนี้ มัน
หลุดเลย
อะไรครับความรู้สึกวันนี้
ถ้าคาบูไม่หลุดก็ไม่มัน
คาบูไม่หลุดไม่มัน
ต้องมีอุปสรรคนิดนึง
ก็ครับมีอุปสรรคนิดนึงนะครับก็นะครับทริปบุญมีอุปสรรคนิดนึงนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เสียชาติเกิดแล้วและมิตรสหายที่มีเพื่อนดีๆอย่างนายที่มีเหล้าแรงๆยอมใจ ฝันร้ายย่อมกลายเป็นดี ช้างป่าอยู่ป่าฮาเล่อยู่ถนน อยากดีมีจนก็แค่คนขับสองล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ เพื่อชีวิต ติดล้อขอแค่เศษสตางค์เติมน้ำมันน้ำเมา เอาสองล้อพอเพียงแค่นี้ก็เพียงพอ สองล้อพอเพียงชีวิตที่เพียงพอ